แอสเซาตองเลยเนาะ
ได้มีระเบิดที่อยู่อยู่ในคันเอง
Das hier wird dir helfen, Soldat!
สวย
Das hier wird dir helfen, Soldat!
สวยแตกแล้ว ยึดเองคืนยึดเองคืน
น้องคุมรั้วทางเข้าอยู่นี่
เฮ้ย ทอมสัน แตกแตกรถสามแตกแล้วสวยพี่ขบวนหัว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้ reloading
Erste Hilfe, Soldat! Schon viel besser! Hier, Erste Hilfe schadet nicht!
ทำมาอีกแล้ว
แม่งกูดีทางซ้ายอยู่
มีปืนไฟมายิงเกือบตายแล้ว ระเบิดพี่ระเบิดวิ่ง
นี่ลังเก็บเอานี่
สไลด์
Erste Hilfe!
แตกแตกไม่แตกอีก
แตกคู่แตกคู่
แตกคู่ใช่ไหมขอบคุณครับ
เดี๋ยวกู
พี่อย่าให้มันหยอง
เยี่ยม ฮิวก่อนฮิวก่อนเฮ้ยซ่อมเฮ้ยเอาคงซ่อมดิ
ได้
โอ้ย sniper มา
ซ่อมอยู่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 
ซ่อมไปซ่อมไป เฮ้ยปืนไฟจากใครวะ
ของมันของมัน
ไอสัตว์ทางนั้นก็มาอีก
เฮ้ยเอาผมขอกระสุนหน่อยผม
ไหนไหนโอเคเอา เฮ้ยเฮียโอ้โหแม่งจ่อยิงเลย ระวังนะคนที่ตายแม่งจ่อยิงเลย ระวังระวัง
อุ้ยมาทหาร
โอเคทหารยิงต่อ
สนหน่อย ผมขอสนหน่อย
โอเคพี่ อ่ะไปแล้ว
หวยแป้งปืนหันไม่ได้สัตว์
เอา
เอ้ยหันไม่ได้แล้วตี้เออนี่ เออไอสัตว์แม่งแทบไม่เห็นคนตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ย เขาเรียกว่ารถยิงรถถังเคลื่อนที่
เออแต่มันได้ แหมแต่มันหันได้น้อยหน่อยฮะ เฮ้ยรถคันนี้ขึ้นบกโคตรช้ากวงเลย เฮ้ยเราตี เออสวย ไปไล่พวกในไฟ เฮ้ยเราตี เออสวย ไปไล่พวกในไฟ แตก
โอ้เรื่องเบื่อทนายนะเว้ย
เปิดอยู่แล้วเฮ้ยรถถังเฮ้ย ไปไล่พวกในไฟ แตก
โอ้เรื่องเบื่อทนายนะเว้ย
เปิดอยู่แล้วเฮ้ยรถถังเฮ้ย กดซีปิดบล็อกเลยไป พี่เตะสควอตแหละแต่คลิกที่ชื่อน้องแล้วโปรโมทอ่ะ ต้องแผนนี้
ยิงมัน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 มันจะยิงกู
แล้วเขาไปไหนเนี่ย
Coordinates are marked.
มาซ่อมไงเวน
Expect artillery fire as soon as possible.
โอ้มึงเห็นไหมนะมันยิงกูเนี่ย
ไหมอ่ะ เนี่ยจอดซ่อมข้างๆก็ได้ กดเด็กค้างไว้เดี๋ยวยิงรถให้
เดี๋ยวไปซ่อมให้เอาวิ่งไป
เสร็จแล้วก็ลุย
ก่อนปะล่ะ
โอ้ยเหี้ยสามตัว
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอ้ยจะแตกไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยน้องตีบีหลังแทงมาน้องตี
ซ้ายหน่อยน็อต
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ย โดนขวานแทง
ไม่รู้ปัญหาใครไว้ตรงนี้นี่ฮะ
เอ้า
Come on now.
Thank you.
โอ้สภาพนี้